หลายคนอาจจะมองว่าคุณอาภัพรัก เพราะอะไร เพราะว่าไม่ว่าจะคบใครหรือมีรักสักกี่ครั้งก็ตามแต่ ล้วนแล้วแต่ผิดหวัง คบใครก็โดนแทงข้างหลัง หรือเขานอกใจ หนีไปอยู่กับคนใหม่ รักเขาแต่เขาไม่รัก อยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องแยกกันอยู่ บางคนนะคะ ต้องอยู่โดดเดี่ยวอ้างว้าง นานนับปี เพราะไม่เจอความรักดีๆ เข้ามาในชีวิตเลย โค้ชชะเอมจะบอกนะ จริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณค่ะ ไม่ได้อาภัพรักหรอก จริงๆแล้วคุณไม่ได้อาภัพรัก แต่เป็นเพราะว่าคุณเรียนรู้จากประสบการณ์เดิมที่ผ่านมาของคุณ ประสบการณ์เดิมที่ผ่านมาของคุณล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด รวดร้าวทรมานในเรื่องของความรัก ด้วยเหตุนี้ค่ะ มันจึงส่งผลไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ที่ต้องการจะปกป้องคุณ โดยการที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามที่จะเข้ามารักคุณ หรือว่าคุณจะไปคบกับใครก็แล้วแต่ จิตใต้สำนึกของคุณจะผลักคนนั้นออกจากชีวิตคุณไป เพราะคุณได้ส่งสัญญาณบางอย่างว่า เวลาคุณมีความรักแล้วคุณทุกข์ทรมาน เวลาคุณมีความรักแล้วคุณไม่มีความสุขเข้ามาในชีวิต คุณสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคุณแบบนั้น จึงทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก หรือที่หลายๆคนเรียกว่าอาภัพรักนั่นแหละค่ะ วิธีแก้คือ คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดความเชื่อในหัวของคุณ หรือโค้ชชะเอมจะใช้คำว่าตั้งโปรแกรมใหม่ เพราะว่าการตั้งโปรแกรมนะคะ คือการใส่ชุดข้อมูลความเชื่อในรูปแบบของคำพูด เข้าไปเพื่อสร้างเป็นชุดข้อมูลใหม่ในเรื่องของความรัก หลังจากนั้นชีวิตรักของคุณจะประสบความสำเร็จ ชุดข้อมูลที่โค้ชชะเอมพูดเหล่านี้นะคะ จะอยู่ในการโปรแกรมจิตใต้สำนึก พร้อมกับในเรื่องของการบูชาหินหยกมงคลนี่แหละ จะมีชุดข้อมูลที่โค้ชชะเอมแถมให้ในเรื่องของการโปรแกรมจิตใต้สำนึกร่วมด้วยกับหินหยก หินหยกจะเป็นพลังงานที่สูงนะคะ เพราะว่าหินเหล่านี้ผ่านการปลุกเสกมารุ่นพิเศษ เจ็ดวันเจ็ดคืนเนาะที่ใครบูชากับโค้ชชะเอมไปนะคะ หินก็เป็นหินแท้แถมผ่านการปลุกเสก จะทำให้ความรักของคุณหน้าตาชีวิตรักของคุณเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง คุณจะกลายเป็นสาวเจ้าเสน่ห์และประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเมื่อคุณอธิษฐานร่วมกับหินหยกมงคลแล้วการโปรแกรมจิตค่ะ และที่สำคัญคือถ้าใครสนใจบูชาหินหยกสามารถ inbox แล้วก็ทักโค้ชชะเอมมาได้เลยนะคะ